ในขณะนี้นะครับเรากำลังอยู่ในบรรยากาศของการรวมญาตินอกสถานที่ เป็นการพบกันของญาติตระกูลขุนอินนะครับ แล้วก็ หลากหลายตระกูลนะครับ ที่เป็นวงศาคณาญาติซึ่งกันและกัน เป็นการพบกันของญาติมิตรที่อยู่ในโซนสมุทรปราการชลบุรี เขตปริมณฑลและกรุงเทพนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาพบกันโดยมีการวางแผนเพียง วันสองวันนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ ครึกครื้นอบอุ่นนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็ กำลังที่จะทำอาหารบ้าง บางท่านก็เตรียมที่จะลงเรือเปียก วันนี้อาอุ๊ดจะรับหน้าที่เป็นเชฟหรือว่าจะลงเรือครับ
ตอนนี้กำลังจะย่างหมูก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมูย่างก่อนครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าเล่นน้ำกันหมดแล้วไม่มีของกินนะครับ อ่า ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับอ่าเสี่ยอู๊ดก็จะรับหน้าที่ในการย่างหมูรอลูกหลานนะครับ แล้วก็มีพีเอ่อแพเปียกนะครับ มา standby เพื่อที่จะให้บรรดาสาวเล็กสาวใหญ่นะครับ สาวเล็ก ให้บรรดา ให้สาวเล็กสาวใหญ่ เตรียมตัวที่จะเล่นน้ำ
ไม่ได้กินกุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นแล้ว
กิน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 จัดให้จัดให้ทุกเมนูครับ จัดให้ทุกเมนู ลงเลยลงเลย โอ้ย ตรงนี้ใครจะลงลงแพบ้างครับ ลงแพเปียก มาวินลงแพเปียกไหมครับ
ลง บอกสิลงไหมลงไหม
ลงอ่าเตรียมตัวพร้อมนะครับ อ่า แล้วเจยุ้ยนะครับ เจยุ้ยกำลังเก็บดอกหรือว่าโทรเก็บดอกหรือว่ายังไงครับ
กำลังชมบรรยากาศ
อ่าชมบรรยากาศอยู่นะครับ ส่วนวงนี้ วงนี้ใครจะลงแพเปียกบ้างครับ วงแพเปียก อ่า เจ๊จอย อ่า ชัดเจนนะครับอ่า Happy Birthday พี่สาว ปีนี้ครบรอบสิบแปดหรือสิบเก้าครับ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าเปลี่ยนเป็นห้าสิบเอ็ด
สิบห้า สิบห้าอายุที่เหลืออยู่หรือว่ายังไงครับ อ้าว เตรียมตัวนะครับสำหรับแพเปียก เองลงไหม อิงหญิงนะครับ อิงหญิงปีนี้พกน้ำหนักมาแปดสิบโลนะครับ เตรียมเรือ ปีหน้าเจอกันที่หนึ่งหาบนะครับ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ท่านแควแควเล็กหรือแควใหญ่นะ แควใหญ่ แควใหญ่นะครับอ่า วันนี้ลูกชาวเลนะครับ จากบนเขาสู่ทะเลหนีทะเลมาเจอกับ แม่น้ำแควใหญ่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ สด สวยสดชื่นนะครับ เจตีนะครับยังอยู่ในบรรยากาศของธุรกิจอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนขอให้มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับก็จะสามารถแปลงสัญญาณโทรศัพท์เป็นเงินเป็นทองได้ตลอดนะครับสำหรับเจตี แล้วตอนนี้ป้าติ๊กพี่ติ๊กกำลังเตรียมเมนูอะไรครับ
อันนี้ทำลาบลาบปลาลิน
ลาบนะครับลาบปลานิล
ปลาลินจ้า
ต้องมีสะระแหน่นะครับเรียกความหอม และนี่คือปลานิลนะครับที่กำลังเตรียมแล้วในส่วนนี้ก็เป็นน้ำยำหรือว่าน้ำลาบนะครับมีน้ำข้าวคั่วไหมครับอาจารย์ป๋อง อ๋อต้องมีข้าวคั่วด้วยแน่นอนครับ อ่า อาจารย์ป๋องจัดมาแบบไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับ ชวน เจ๊ขวัญเจ๊ขวัญครับขายมังคุดกับหั่น ผักชีฝรั่งอันไหนยากง่ายกว่ากันครับ
หั่นผักชียากกว่าค่ะ
หั่นผักชียากกว่านะครับ
เพราะ ดูดูดูบ้านเราเขาเรียกดันเฉียงอะค่ะมันมันมันลุ่มหมดแล้ว
อ่า ดันเฉียงลุ่มนะครับ
เออแล้วมีดก็ไม่คมไม่ที่ลับก็ไม่มี
อ่าถ้าพูดง่ายๆก็คือปากคนเชือดนี่คมกว่ามีดตอนนี้อีกนะครับอ่า
ใช่ ค่ะค่ะกรีดกรีดกรีด
เรียกได้ว่ามา
คือคือปากอะตัดตัดยางถ้าเป็นสวนยางก็ตัดน้ำไม่ไม่ไม่ใช้มีดอะ
อ่าปากตัดยางได้นะครับแต่ละคนนะครับอยู่ใกล้ไม่ได้บาดเอานะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าส่วนเชฟป๋องนะครับกว่าจะมาเป็นเอ่อเนื้อสวยๆอย่างนี้ก็ต้องผ่านการหมักด้วยอะไรครับเชฟป๋องครับ
เป็นข้าวเจ้าครับ
เป็นข้าวเจ้านะครับนี่ก็คือโครงก็เพื่อที่จะเดคอเรทหรือว่าตกแต่งนะครับให้มีความสวยงามแล้วก็เนื้อนะครับอ่า นั้นก็มาทอดนะครับ ทอดเสร็จก็ได้อย่างนี้นะครับทอดเสร็จก็ได้อย่างแล้วน้ำยำอย่างนี้
ร้อยแปดเข้าไปอยู่ใน
อ่าเข้าไปดูใน YouTube ติดตามต่อร้อยแปดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับแล้วถึงแม้ว่าน้ำมะนาวมะนาวจะแพงแสนแพงนะครับแต่ทำอาหารต้องอาศัยความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับก็คือน้ำมะนาวสดนะครับ อ่าในระหว่างนี้ก็ ทักทายกันคนที่อยู่ห่างไกลราชบุรีสมุทรปราการชลบุรีนะครับ ในระหว่างการ ท่องไปในแม่น้ำแควใหญ่เราจะเห็นภูมิทัศน์และก็ทัศนียภาพที่สวยงามตามริมคลอง โทษนะครับตามริมแม่น้ำกันนะครับ
แต่แต่
รำสุราย รู้ใจ ไม่เปลี่ยน อ้าวเจสีเจสีกำลังอยู่ในบรรยากาศช่วยเต้นหน่อยครับ อ่า ปกติเสียปกติ ปกติเสียวุฒิจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอยู่ตลอดนะครับวันนี้ให้อยู่หน้าฉากบ้างนะครับอ่า ให้อยู่หน้าฉากบ้างนะครับอ่าชัดเจนมากครับสองแปดครับ สองแปดสองแปด อ่าเจวิภาใส่สามสียังกับขนมชั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจวิภา จากจุดนั้นมานะครับ เราก็จะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวามือของลำแพนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงปลากระชัง ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะ มีบ้านเรือนอยู่เป็น ส่วนๆนะครับ อ้าวเรากลับมาที่มุมนี้ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เจ๊จ้อยอย่าบัดสีปกติเป็นคนสู้คนนะครับ วันเกิดวันเกิดเกิดบัดสี วันเกิดเกิดบัดสีกันมาโอ้ยคุณอานายกนะครับ วันนี้สวมบทของเจ้าของร้านข้าวต้มกูแหมงนะครับ ชัดเจนจริง ๆนะครับ นี่การ นี่นะครับการได้ ข้าวที่อร่อยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ต้องทำเป็นจริง ๆ นะครับ ถึงจะหุงได้ขนาดนี้ ชัดเจนจริง ๆ เจ๊จิตจาของเรานะครับ หรือว่าคุณอานายกของเรา เรียกได้ว่าสวยสมวัยแล้วก็สวยสมส่วนในทุกกระบวนท่านะครับ ชัดเจน อ่าอ้าว อ่า เจ๊ขวัญนะครับ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวฮาด้วยครับ ชัดเจนจริง ๆ เจ๊ขวัญของเรานะครับ คนสวยพรหมพิรามคนงามบ้านโป่งคนเมืองโอ่งลพบุรี
คนบ้านนาเมืองใต้
อ่า จากแพเปียกนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านมาที่ฝั่งแม่น้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ อ่า เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรม ที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณริมแควใหญ่นะครับ ตอนนี้อารมณ์เริ่มได้นะครับ อารมณ์เริ่มได้นะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ตลอดนะครับ เอาเจ๊เจ๊ย้อยใส่สเต็ปได้ครับ อ่าชัดเจนครับชัดเจนครับชัดเจนครับ เอาขอสเต็ปขอสเต็ป ขอสเต็ปเต้นหน่อย สเต็ปเต้นหน่อยเต้นหน่อย น้องโบไม่เต้นเหรอ เย้ออกสเต็ปจังเลยนะครับเจจูนออกสเต็ป เจจูนออกสเต็ปไม่เขินแม่ย่าเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ลูกอายลูกอายลูกอายมากเลยครับลูกอาย ข้างบนก็จะสามารถนอนได้นะครับเดี๋ยวข้างบนก็จะสามารถนอนได้ โอ้โห เริ่มจะออกสเต็ปนะครับเมื่อโขลงช้างพบกับฝูง เสือนะครับก็จะสามารถออกสเต็ปได้แต่ตอนนี้ผมร้อนเท้ามากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าร้อน ไอ้ยาเจวิภาตอนนี้เจวิภาเริ่มออกสเต็ปนะครับเจวิภาออกสเต็ป อ่า ระบำถังนะครับนี่คือระบำถังน้ำแข็งนะครับ นี่ชื่อชุดการแสดงว่าระบำถังน้ำแข็งครับระบำถังน้ำแข็ง ตรงโน้นระบำถังน้ำแข็งตรงนี้จะเป็นระบำอะไรดีครับ อ่า อ่าลูกอิงลูกอิงอะไรวะหนีอีกแล้ว
เออมันมันมันคุณต่อบอกว่าแปดสิบโลปีหน้านี่หนึ่งร้อยลุงอิง
อ่า นี่อาวุธของเรานะครับย่างท่านคิดดูครับของอร่อยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับต้องทำเป็นจริงๆแล้วก็ผ่านการหมักแล้วก็การย่างที่เรียกได้ว่าอร่อยไม่แพ้ สเต็กโชคชัยว่ากันอย่างนั้น
เมี่ยงเมี่ยงปลาค่ะเมี่ยงปลา
อ่าท่านนายกของเรานั่งอยู่ในมุมเดิมๆนะครับแล้วก็สวมบทบาทเรียกได้ว่าอยู่ก้นครัวได้ใจลูกหลานจริงๆสำหรับท่านนายกจิตนะครับอ่าส่วนฝ่ายมอดนะครับฝ่ายมอดก็คือว่าทำยังไม่เสร็จกินแล้วนะ <laughs> รักรักอันนี้เขาบอกว่าชิมล่วงหน้านะครับเจจูนอ่า
เขาเรียกว่ารักว่าเค็มไหม
อ่า
ว่าปลาเค็มไหม
สมัยนี้เข้าไป
ใจนกเนี่ยนี่
เจตีนะครับอยู่ท้ายเรือก็ยังมีความสุขกับความรวยแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อธุรกิจได้อยู่ตลอดเวลา เอาแพเปียกนะครับแพเปียกตอนนี้ เล่นให้ ถึงใจหน่อยไม่ใส่เสื้อชูชีพเหรอพี่
ไม่ทันแล้ว
ทาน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  อ่าเสื้อชูชีพหน่อย
อ่ะตอนนี้ชิมดูก่อนชิมชิมชิม
ชิมชิมชิมกำลังอยากครับกำลังอยาก
ชิมดูว่าอร่อยไหม
<laughs> ยังไม่เอียนนะครับก็คือยังไม่เบื่อนะครับแต่ว่า จำเป็นจะต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับอ่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอาชิมชิมชิมดู
ชิมก่อนนะครับชิมก่อน อ่ามันจะมีจุดแวะเป็นจุดๆนะครับ
ต้องรับรับ
อ่า อ่าคุณอาสุเมธของเราครับคุณอาสุเมธ คุณอาสุเมธครับคุณอาสุเมธนะ ตรงนี้แม้เวลายังไม่พบคำเจวิเจวิภาเริ่มออกสเต็ปนะครับเจวิภาเริ่มออกสเต็ปแล้ว เจวิภาเริ่มออกสเต็ปครับ ฟ้ามีเวลาให้คนเราเรามากมาย ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ แก่เจ็บตายคล้ายๆกัน สัญญาณแล้วนะครับว่าวันนี้ถ้าไม่เมาก็จะไม่เลิกนะครับ เยอะ